เขาไปแอบดูอะไรขอไปแอบดูบ้าง อ๋อไปแอบดูทางนี้เอง โอ้โห มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา มีหน้าไปทำหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง ไอ้ตัวพุ่มพวงรู้หรือเปล่าหญิงเดียวฝากไปไปเลยไม่ก้าวตะกุกตะกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าสุดอะไร นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียทีกระไรอะโอยอับเป็นเศร้าให้เราเข้าใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาทางหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง โอ้ ไหวไหม ถามตัวเอง ไม่ไหวแล้วนะฮะ10 เพลงเลยนะฮะก็ขอบคุณมากๆนะครับนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ไรอันก็มารอแล้วเดี๋ยวขออนุญาต โปรโมทก่อนนะฮะนายกจะถ่ายรูปไหมครับเชิญถ่ายรูปหลังเวทีกับไรอันก่อนได้เลยนะฮะเดี๋ยวไรอันจะขึ้นเวทีแล้วนะครับเรียนเชิญนายกปรีดานะครับ ถ่ายรูปกับไรอันได้เลยนะครับอ่ะโปรโมทเพิ่มเติมนิดนึงนะครับหมดหน้าที่นักร้องแล้วนะหมดแล้วนะตอนนี้เป็นพิธีกรนะ ฮะ อะไรฮะ ได้พวงมาลัยเราเลิกเลยเอาต่อไหมล่ะ อะไม่ถามนักร้องก่อนไหมว่านักร้องเขาไหวไหม นะหมดตั้งแต่กรุณาฟังให้จบแล้ว <laughs> นะเดี๋ยวรอสักครู่ให้นายกถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับก็แจ้งให้ทราบพรุ่งนี้จ๊ะนะครับจ๊ะนงผณีนะครับจะมาเล่นคอนเสิร์ตประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆนะครับจ๊ะนะครับแล้วก็วันพุธจะเป็นครูเต้ยนะครับครูเต้ยแล้วก็วันพฤหัสแบงค์วงแคลสนะครับ วันศุกร์วันลอยกระทงนะครับ นุ่นดำดงนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย คอนเสิร์ตของหนุ่มกะลานะครับและวันเสาร์ช่วงบ่ายสอนรามน้ำเพชร นะ <laughs> สองตารางเมตรแล้วปิดท้ายด้วยเลโทสเปกนะครับน้องก้าวจีรายุนะครับนะฮะก็มาสนุกสนานกันนะครับในงานเทศกาลประเพณีลอยกระทงของวัดคลองครุสมุทรสาครปีนี้จัดใหญ่จริงๆนะครับและจัดใหญ่แบบว่าเป็นฟรีคอนเสิร์ตด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้นายกปรีดาแล้วก็ผู้ใหญ่มนทานะครับทำให้เราได้ดูคอนเสิร์ตฟรีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ใครอยากจะร่วมบุญกันนะครับด้านหน้าก็ได้นะครับเดี๋ยวจะออกไปเนี่ยก็จะใครยังไม่ได้ทำบุญกันนะครับถือว่าบางท่านที่ยังไม่ได้มานั่งเก้าอี้กันเนี่ยเก้าอี้เราไปเช่ามาจากวัดอื่นด้วยนะครับก็ ถือว่าสมทบทุนช่วยกันนะครับเงินจะไปทำบุญทั้งหมดเลยนะครับ20 บาท50 บาท100 บาทตามศรัทธานะครับหรือว่า200 บาทจะได้รับร่ม1คันนะครับจากวัดคลองครุให้ร่มเย็นให้ชีวิตเราร่มเย็นเป็นสุขนะครับนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้ผมว่า ไรอันโดนลุมเยอะแล้วแหละมาไรอันมาเถอะ ฮะ อ๋อนายกถ่ายรูปอยู่นะครับ โอ้โห รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ จริงๆเล่าให้ฟังกันเดี๋ยวก่อนจะถ่ายรูปนะครับผมทำค่ายร้องเพลงด้วยนะครับไปต่างจังหวัดตอนนี้จัดมา5ค่ายแล้วนะฮะก็จะมีครูเก่งๆไปสอนร้องเพลงเยอะมากนะฮะใครสนใจมาคุยได้นะจากร้องเพลงไม่เป็นเลยอาจจะร้องเพลงเก่งเลยก็ได้นะครับ มาตอนนี้ อันนี้ผมถ่ายรูปก่อนนะบอกก่อนนะเนี่ยรูปนี้ผมถ่ายก่อนนะแล้วปีเตอร์เรียนแล้วก็ไรอันเรียนแบบ <laughs> ตอนนี้เมื่อวันเสาร์นะครับไรอันโดนกุญแจมือขังคุกแล้วก็ นะวันอาทิตย์ยังอยู่ในคุกอยู่เลยนะครับวันจันทร์ ทางทีมงานไปประกันตัวตอนนี้ออกมาเรียบร้อยแล้ว ออกมาแล้วนะครับ <laughs> อ่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ไรอันหน่อยครับ เบาจังครับดังกว่านี้ได้ไหม โอ้โหอ่ะแม่ๆครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้ไรอันกาจบัณฑิตครับ